ครับครับ
ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยสสของพรรคเพื่อไทยที่เข้าประชุมสสของพรรคเนี่ยไม่เห็นด้วยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ไปไกลถึงขั้นเสียงแตกมันจะเป็นลักษณะไปไกลถึงขั้นพรรคร้าวหรือว่าสสคนนั้นอาจจะเป็นงูเห่าผมมองไกลไปขนาดนั้นเลยไหมครับ
ก็ว่ายังไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ครับ
เอ่อยังคงไม่ถึงไปถึงกับแตกเป็นงูเห่า แต่ว่าอย่างมากก็คงจะเอ่อมีการจะเรียกว่าไงดีเราก็ไม่อยากไปชี้โพรงให้นะก็ต้องยอมรับเป็นเอกสิทธิ์การยกมือเขาถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของเขาสสเนี่ย
อืม ครับ อืม
เราก็ต้องเคารพแล้วก็รับฟังเขาให้เวลาหรือให้โอกาสเขาได้แสดงความเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายึดหลักนี้ผมเชื่อว่าในที่สุดเขาคงจะคือเราให้เกียรติสสนะก็คิดว่าจบได้ครับแต่ว่าถ้าเราไม่ให้เกียรติเขาไปสั่งการไปอะไรเลยเนี่ยผมว่าอาจจะไปกันใหญ่
ครับงั้นผมขออนุญาตครับผมขอถามคุณสุทินในฐานะสสคนหนึ่งเลยครับตกลงคุณสุทินเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับตกลงเพื่อไทยหรือก้าวไกลควรเป็นประธานสภาครับทั้งในเรื่องอ่าที่นั่งในสภาทั้งในเรื่องคุณวุฒิวัยวุฒิและก็เรื่องอื่นๆตกลงในฐานะส่วนตัวของคุณสุทินมองว่าใครพรรคไหนควรเป็นประธานสภาครับ
ครับ ผมมีมีหลายเหตุผลนะถ้าเอาเหตุผลเอ่อถ้าเอาเหตุผลหนึ่งก็คือว่าก็พรรคที่อันดับหนึ่งพรรคที่เสียงข้างมากอะข้างมากก็คือหมายเกินครึ่งนะเขาต้องได้ไปแต่เผอิญมันไม่เกินครึ่งแต่มันที่หนึ่งเฉยๆอันนี้ก็เลยกลับมาอยู่ที่การพูดคุยกันถ้าตกลงกันได้นี่ใครก็ได้สองพรรคนี้ถ้าตกลงกันนะมันไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ตายตัวหรอกท่านชวนหลีกภัยก็พรรคอันดับตั้งไกลเลยคราวที่แล้วยังเป็นประธานได้
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
ทีนี้อันนั้นหลักที่หนึ่งเพราะว่าพอเราพบแล้วว่ามันตกลงกันไม่ได้พอตกลงกันไม่ได้ความเห็นผมเพื่อให้สถานการณ์มันมันเดินไปได้ตั้งได้ประชาชนสบายใจผมก็ว่าก็ให้ก้าวไกลเข้าไปก็ได้แล้วเราก็ขอตำแหน่งรองประธานสองคนผมเห็นอย่างนั้นนะครับ
อืม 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 ครับ
ความผม
ครับ
ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็มันคงเดินไม่ได้แน่นอน
อืมในฐานะที่คุณสุทินเป็นสสมีประสบการณ์มาเนี่ยนะครับกังวลไหมครับว่าถ้าประธานสภาไม่ใช่คนจากพรรคตัวเองแล้วกฎหมายที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบผ่านยากขึ้นหรืออาจจะไม่ผ่านเลยในกรณีนี้ที่ประธานสภาอาจจะเป็นของก้าวไกลเนี่ยคุณสุทินกังวลในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมผมไม่กังวลเรื่องนั้นเลยเพราะว่าประธานสภาเนี่ยจะไปคิดเอ่อเขาเรียกว่าจะไปจัดการสภากำหนดทิศทางสภาด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ได้มันมีข้อบังคับมันมีรัฐธรรมนูญแล้วมันก็จะมีสสอีกตั้งเจ็ดตั้งห้าร้อยคนสวอีก
อืม ครับ
สองร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบคนนี่ ประธานจะ
อืม
ออกนู่นนอกรอย เพราะว่าสมาชิกก็คงไม่ยอม ผมผมไม่หนักใจหรอกครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นในมุมกลับกันกฎหมายร่างกฎหมายบางฉบับที่อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดข้อถกเถียงขึ้นมาถ้าประธานสภาเป็นก้าวไกลก็ไม่น่าจะทำให้ลักษณะของการทำหน้าที่ประธานสภาไปเอนไปเอียงอยู่ฝั่งไหนมากเป็นพิเศษแบบนั้นก็ไม่น่ากังวลใจแบบนั้นเช่นกันใช่ไหมครับ
คงไม่หรอก ถ้าถ้าประธานไปไปวางตัวไม่เป็นกลางก็อยู่ไม่ได้
อืม
ไปแกล้งคนนั้นไปแกล้งพรรคนี้ เอาประโยชน์พรรคตัวเองนี่ประธานก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ไม่เชื่ออย่างนั้นครับครับ
ครับ ซึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วครับซึ่งคุณสุทินก็เชื่อว่า ประธานสภาในสภาชุดหน้าเนี่ยก็ยังทำหน้าที่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอนครับผมว่าตำแหน่งนี้มีเกียรติศักดิ์ศรีใครจะขึ้นมาเป็น
อืม
ผม คิดว่าเขาต้องคิดข้อนี้
อืม
อยากจะมาอย่างท่านชวนหลีกภัยท่านมาเป็นท่านก็ จะไปทำอะไรเข้าฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มากก็ทำไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นคนจะมาเป็นก็ต้อง
อืม
คิดหนักจะไปคิดว่าว่าขึ้นมาแล้ว ก็จะมาทำเพื่อพรรคตัวเองผมว่าเขาคงไม่คิด พอคิดเขาก็คิดก็จะลำบากเขาก็ผิด
ครับ ครับ
เขาก็จะโดนเอง
ครับ
ครับ
สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.